EP นี้หนูจะพาพี่ๆมากันที่จังหวัดสงขลา และทานข้าวกันที่ร้านบ้านสวนกำนัน บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติติดริมแม่น้ำ รสชาติอาหารที่จัดจ้าน สมกับที่เป็นอาหารใต้ แล้วเราจะไปต่อกันที่คาเฟ่ที่เปิดใหม่บนเกาะยอ ที่มาพร้อมกับจุดชมวิวที่สูง ที่สุดในประเทศไทย จนมองเห็นเชียงใหม่ จะมีเมนูไหนที่น่าสนใจตามหนูมานะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ วันนี้มาแบบว่าตื่นปุ๊บก็มาเลยสวยเลยเห็นไหมตื่นปุ๊บมาเลยมาในชุดสบายๆด้วย เพราะว่าพอตื่นนอนก็ออกมาเลย วันนี้เราจะไปร้านบ้านสวนกำนัน
ก็เจอทางแยกตรงไปเป็น สงขลา เลี้ยวขวากลับปัตตานีเลี้ยวซ้ายไปเกาะยอ
โอ้ยลืม ระหว่างล้างรถ เดี๋ยวนะพ่อแป๊บนึงนะขอน้ำชานี่เราจะบอกว่าอร่อยมาก สั่งมาจากใน Shopee มันเป็นสูตรหวานน้อย ดังนั้นความอ้วนจะน้อยกว่าสูตรหวานเยอะ นะคะ นี่ เนี่ยถ้าเกิดจิ้วดื้อๆนะ แม่จะเอาจิ้วมาส่งตรงนี้
ไหนใครดื้อคะ ไม่ใช่ติ้วแน่นอนค่ะแม่ โหมีฟองเยอะเลย อยากเล่นจัง เมื่อไหร่เขาจะฉีกมาข้างในนะ หนูรออยู่
ร้านบ้านสวนกำนัน เดี๋ยวตามไปดูข้างในกัน ที่จอดรถเยอะนะ อันนี้คือหมูสามชั้นทอด พริกเกลือ ก็จะมีความเผ็ด ของพริกนิดๆ นี่ อันนี้คือ
อืม
สามชั้น
อืมหอมตะไคร้มากเลย
เมนูต่อไป สามชั้นนี่คือแบบ กรอบ มีความเผ็ดนิดๆแล้วก็กระเทียมเขาก็แบบทอดดีนะ เยอะด้วยจานนึงอ่ะ
หมึกไข่แบบไข่ไข่อะไข่อะ
ต่อไปก็คือ
ด้วยเดี๋ยวนี้
เมนู ปลาหมึกไข่ต้มหวาน นี่ ตัวเขาจะเล็กๆปลาหมึกก็คือตัว เล็ก
อย่าลืมข้าวนะเธอสั่งมา ครับ
ๆมีไข่ด้วย
นี่ที่เราว่าบอกเอาแค่อันเดียว
น้ำราด นี่ กัด กัดปุ๊บไข่แตกปั๊บ น้ำมันจะรสชาติแบบว่าหวานหวาน
อืม
อร่อยนะ กัดกับหมึกพอดี อร่อยนะ
อันนี้อร่อย
เขาใส่ตะไคร้ด้วยมีความหอม เขาใช้เหมือนน้ำตาลเขาเรียกอะไรนะน้ำตาลแว่นเหรอน้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลทรายน้ำตาลแว่น
เพื่อความสวยงาม ก็คือ เมื่อกี้เราเพิ่ง ทานข้าวกันเสร็จที่ร้านบ้านสวนกำนัน เดี๋ยวขอพูด เอาเดินเข้าไปเลยเนาะบรรยากาศก็คือทางเข้าตอนแรกเราตกใจคิดว่าร้านนี้ แล้วก็ตรงเข้าไปจนถึง เดินเข้าไปก็คือลานจอดรถค่อนข้างที่จะดีลานจอดรถกว้าง เยอะ ตอนที่เรามาก็รถหลายคันเนาะรถหลายคัน แล้วก็เข้าไปความประทับใจแรกก็คือเขาน่าจะเป็นเจ้าของร้านพี่ผู้หญิงเมื่อกี้
อืม
น่าจะเป็นเกี่ยวกับเจ้าของร้านนี่แหละ เราอ่ะพาเด็กมาคือเต้าจิ้วก็คือแมว พอเข้ามาถึงเขาก็คือมาทักแล้วก็มาคุยว่า เอ้ย แมวเหรออะไรแบบเนี้ย แล้วก็เนี่ยสามารถพาจูงน้องเดินเล่นได้นะ มีคนชอบพาน้องหมาน้องแมวอ่ะมา แล้วก็ต้อนรับดีแล้วก็พาหาที่หาซุ้มอะไรแล้วก็แนะนำอาหาร เราสั่งมาทั้งหมดนั้น4อย่างมี1แกงส้มปลากด ยอดมะพร้าว ลูกเขาคัน2ก็คือเมนูประจำชาติ ใครทายถูกบ้าง น้ำพริกแมงดา แล้วก็3ก็คือหมึกไข่ ต้มหวานแล้วก็4 3ชั้นทอดพริกเกลือ เฮ้ยกระต่ายอ่ะกระต่ายกระโต้ยกระโต้ยน้องเป็นกระโต้ย ซื้อกระโต้ยหน่อยไหม
เอาดิ
เร็ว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 
ถ้าซื้อก็ต้องรีบซื้อ
อาหารก็คือ ถ้าชิมทั้งหมดปุ๊บเมนูแรกที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยอร่อยดี
ไม่ร้อนเนาะ
หมึกไข่ต้มหวาน อร่อยมากแค่แบบน้ำมันราดกับน้ำเปล่าเอ้ยน้ำราดกับข้าวเปล่าก็คือแบบฟินเลยอ่ะหมึกไข่ต้มหวานเนาะเป็นหมึกตัวไม่โตตัวไซส์เล็กๆแต่ไข่แน่นทุกตัว ราคาจานนั้นประมาณ300 บาท 300 บาท กินไม่เหลือเลยจ้า นั่นถ้าเกิดว่าไออะไรนะที่เขาใส่มาข้างในอ่ะ กินได้คือกินหมดละ แล้วก็อันที่สองก็คือ รองลงมาที่ชอบก็คือแกงส้ม แกงส้มปลากดเป็นคนที่ชอบกินปลาที่เป็นเนื้อแบบมันๆ แล้วปลานี้ก็จะเป็นปลาเนื้อมัน ถ้าใครที่ไม่ชอบปลาเนื้อมันก็คือผ่านได้เลย สั่งเป็นปลาอื่น เราชอบมาก กินปลาจะได้ฉลาด ฉลาดไหม ฉลาดเนาะ แล้วก็อันดับที่3ลงมาก็คือน้ำพริกแมงดา น้ำพริกแมงดาเขาอะน้ำพริกแมงดาที่รู้มาจะมี2แบบ แบบแห้ง แบบแห้งก็คือกับแบบเปียกที่เราสั่งเมื่อกี้เป็นแบบแห้ง แบบแห้ง ตัวน้ำพริกเนี่ย ก็คือจะเหมือนเขาใส่ เหมือนปลาย่างนะ ปลาป่นปลาย่าง แต่มีรสชาติของพอชิมปุ๊บมีรสชาติของแมงดาชัดเจน แล้วก็มีความเผ็ด โดยส่วนตัวยังให้ ที่ ร้าน ชื่อร้านอะไรนะครัวยกยอเป็นอันดับหนึ่งของน้ำพริกแมงดาอยู่ ก็ยังไม่มีใครมาล้มแชมป์ได้ อันดับ4ก็คือ3ชั้นทอดพริกเกลือ ก็คือรสชาติโอเค แต่จะขอย้ำนิดนึงว่าเมนูที่ร้านเนี่ยจะเป็นเมนูที่จานโตมา2คนแนะนำ3อย่างกำลังดี ถ้า4อย่างแบบเราจะกำลังจุก แล้วก็อิ่มมากๆ เพราะว่าเมนูเขาจานใหญ่แล้วก็ราคาไม่แพง น่าเหมือนหมึกไข่300 บาทเองอ่ะ หนูว่าถูกนะเยอะนะ
ให้เยอะให้เยอะหมึกไข่ด้วย
เยอะมากอ่ะ แล้วที่สำคัญก็คือเด็กเสิร์ฟร้านนี้เล่นกับเต้าจิ้วหมดเลย แต่หมึกต้มหวานนี่คือมันต้องถ้าตัวใหญ่แล้วมาทำต้มหวานอ่ะเขาเรียกว่ามาต้มกับน้ำตาลหมึกมันจะยิ่งแข็ง จะไม่อร่อยมันต้องเป็นตัวแบบไซส์แบบพอดีพอดีตัวเล็กอ่ะ ความรู้แน่น ส่วนเมื่อกี้มีเรื่องหน้าแตกหนึ่งเรื่องก็คือ ผักที่เขากินกับน้ำพริกแมงดามีการเถียงกันเกิดขึ้นว่าคือใบอะไร
อันนี้คิดว่าเป็น
ยอดมะม่วง
ไม่ใช่ นี่คือยอดมันปู
ไม่ใช่มันปูไม่ใช่รสชาติแบบนี้ เถียง ใบม่วงจัดๆนี่หนูทายเลยครับ ยอดใบมะม่วง หนูใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงตรงไหนเอาไปมะม่วงใครเขากิน
มันเหมือนนะ หนูว่านึกว่ายอดใบมะกอกนี่แหละแต่มันนึกไม่ออก ก็คือยอดใบมะม่วงพี่ไปไกลเลย ต้นเลยนะ
ก็เสม็ด
ต้นเสม็ด ใบเสม็ดใช่ไหมส่วนน้องเด็กเสิร์ฟอีกคนนึงที่น่ารัก
ใบตะเม็ดไง
ตัวเอง ใบเนี้ยคือใบอะไรอ่ะ มันเปรี้ยวๆไหม ยอด ฮะยอดจิกยอดจิก ใบจิกไป
ยอดจิก
ยอดจิกทีนี้มันก็เลยงงว่าตกลงมันคือใบอะไร
ไม่แต่ search ว่ายอดจิกในนั้นอ่ะมันไม่เหมือนเนาะ
ไม่เหมือนแต่มันสีม่วงๆ
อ๋อนี่ไงมัสยิด
อ๋อใช่สวยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาทำเลียนแบบทัชมาฮอล ที่มันจะมีน้ำอยู่ข้างหน้า
ใครบอกเลียนแบบ เขาได้
มีแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจ
เขาได้แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจมาจากทัชมาฮอลที่พี่นั้นมาไง พี่จองมาไง
ที่นี่ทาจิมาฮาลใช่ไหม
타지마할 티타입 ทุกคนแน่นอน
ไม่ได้ดู
พี่จองเขาแล่นมาตรงนี้ด้วย
ไม่ได้ดู
ขับมอเตอร์ไซค์ด้วย
ดูแต่เมียหลวงไล่
สุดยอด เอาจริงเหรอ
คุณครูครับ
ให้กี่คะแนนถ้าเอาแบบภาพรวมบรรยากาศใช่ไหมรสชาติอาหารเราแนะนำให้มาภาพรวมทุกอย่างคือดีไม่แย่เลยอ่ะเพราะว่า อาหารจะอร่อยถ้าบริการไม่ดีอ่ะเราก็ไม่อยากซ้ำเนาะ ที่จอดรถไม่ดีห้องน้ำไม่ดีเราก็ไม่อยากซ้ำอันนี้คือของเขาคือรสชาติอาหารคืออร่อยราคาไม่แพงแล้วที่สำคัญคือการบริการของเขาอ่ะ ดีมากตั้งแต่เราลงจากรถก้าวเข้าไปเลยอ่ะการพูดคุยของเขาอ่ะการหาโต๊ะความใส่ใจทุกอย่าง แนะนำให้มาลองด้วยตัวเอง กี่คะแนนก็มีเต็มเท่าไหร่อ่ะ
เป็น10
เต็ม10ใช่ไหมเต็ม10 อ่า10ได้ไหมไม่ได้อีกอ่ะเดี๋ยวพี่ชอบบ่นนะว่าหนูให้เต็ม
แต่ ไม่ใช่ ให้ไปเลยก็น้องเป็นคนให้คะแนน
10ให้ 10ให้10แล้วก็ให้มาลองเองเพราะหนูว่ามันโอเคมันดีมากๆส่วนใครที่แบบอยากจะพาเหมือนสัตว์มาแบบเราก็อาจจะต้องพกสายจูงแนะนำเป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะ เพราะว่าโต๊ะอ่ะมันก็จะตั้งไม่ได้แบบอยู่ติดกันเท่าไหร่ก็คือตั้งห่างกันแล้วก็ให้ความที่แบบเป็นส่วนตัวนิดนึงแล้วก็อย่าไปรบกวนโต๊ะอื่นแล้วก็เราก็อยู่ในโต๊ะเรา แต่มันจะเป็นพื้นที่เหมือนกับ เป็นสวนอ่ะมันพื้นที่เดินอ่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะใส่สายจูงแล้วก็พาน้องเดินได้ เดี๋ยวเราขอไปหาคาเฟ่ก่อนว่าจะเป็นคาเฟ่ไหนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่คาเฟ่ครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ก็หายใจไหม โอเคนี่ก็ไปแล้ว ซื้อเครื่องนี้ไปเล่นน้องไหม ขยับไปไหน ข้างหน้านี้ มีการเอามือตั้งบนโต๊ะด้วยไม่ได้มีโต๊ะสองข้าง ขอสอง ร้านเปิดใหม่ได้ประมาณ3 วัน ก็คือมองจากนี้รูปแบบจุดชมวิวสวยเนาะ เป็นอีกมุมหนึ่งของเกาะยอ สำหรับของหนูนะ หนูสั่งมัทฉะทีรามิสุ รสชาติดีหวานพอดี ส่วนเค้กอะถ้าเอารีวิวตามตรงก็คือ สำหรับคนกินเค้กเนาะกินแบบมาเยอะๆอะ หรือว่าตัวนี้มันไม่โอไม่รู้ครีมมันเหมือนเป็นครีมแบบครีมเลี่ยนอะมันไม่โอเค ไม่ชอบ ครีมมันหนักไปนิดเอออาจจะมีคนชอบนะอาจจะมีคนชอบ
น่าใช่
แต่ว่าเราอะไม่ค่อยมัก ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเหรอไม่มีอะไรเลย